<laughs> ทำไมฉันไม่มีหน้าล่ะเนี่ย
อยากใส่ชุดเท่ๆบ้างอะแต่ไม่มี Robux เลย
ลาวาบา
เอ้ยเสียงใครอะ
ไม่มี Robux งั้นเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบักบริการเติม Robux กด gamepass แบบต่างๆ มากมาย VIP Server ขั้นต่ำเพียง 20 บาท แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
เฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
และไปสิครับ
เออก็ได้ เอ้ยฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เป็นเพราะลาวาบางงั้นเหรอ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันว่าฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะรู้สึกเหมือนจะเป็นกลิ่นคุกกี้เลยอย่าบอกนะว่าวันนี้คุณยายเนี่ยทำคุกกี้ให้ฉันกินอีกแล้วเอ๊ะอยากกินจังเลยอะแต่ว่าถ้าเรากินก่อนเวลาอาหารเย็นแล้วก็คุณยายจะต้องโกรธมากแน่ๆเลยดังนั้นฉันว่าเราต้องแอบโยกไปขโมยแล้วก็แอบไปกินที่บ้านต้นไม้คุณยายจะได้จับเราไม่ได้เอาละไปกันเลยเฮ้ยมาแล้วเอาละ สงสัยเราต้องรีบไปแล้วก่อนที่คุณยายจะรู้ เอ๊ะคุกกี้อยู่ไหนละเนี่ยมีที่นั่งให้สำหรับคุณยายขึ้นไปข้างบนด้วย
เอ้ยแมปมันคุ้นๆเหมือนฉันเคยเห็นในแกรนนี่หรืออะไรสักอย่างเลยแฮะว่าแต่
ฉันจะไปเอาคุกกี้ได้ที่ไหนละเนี่ย บ้านมันดูงงๆนะไปไม่ได้เอาจะไปยังไงล่ะเนี่ยเอ๊ะค้นหาคุกกี้วันคริสต์มาสนี่ไงคุกกี้โอ้ยอะ โอ้ยไอเด็กนี่เอาคุกกี้ของยายไปกินยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็นเลยเฮ้ยขอโทษครับคุณยายหากุญแจห้องใต้หลังคาและไปที่ห้องใต้หลังคาแล้วกุญแจห้องใต้หลังคามันอยู่ไหนล่ะเนี่ยเอ้ยคุณยายครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่า
ได้ โดนคุณยายตีซะแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวแปลว่าถ้าชั้นสองไม่มีแปลว่ามันต้องอยู่ที่ชั้นนี้แหละอยู่ไหนล่ะเนี่ยเอ้ยฉันจำเอ้ยนั่นไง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 ไปเร็ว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 ก้อย
ไอ้ได้แล้ว
เอ้ยคุณยายครับผมขอโทษผมขอโทษครับเอาคืนมาเลยได้ไหมคุณยายวิ่งเร็วมากคุณยายวิ่งเร็วมากอย่าแม่แต่กระไซอย่านะต้องนั่งโอ้ย
แล้วกุญแจห้องใต้หลังคามันอยู่ไหนวะ
โอเค attic ไปเร็วโอ้ยเฮ้ยอุ้ยอ้าวอู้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 
เฮ้ย
อุ้ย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 ไม้พังไม้พังโอเคตรงนี้
โอ้โห บ้านคุณยายเนี่ย บ้านคุณยายเนี่ยมีไว้ขังหนูหรือไงเนี่ย เอ้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณยายทำบ้านแบบนี้ไว้เพื่อขังผมหรือเปล่าเอ้ยหุ่นอะไรเนี่ย
เอาเป็นว่าตอนนี้เราได้คุกกี้แล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ยทางนี้เหรอ
เอ้ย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 เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยฉันมึนนะฉันมึนเฮ้ยทางไหนทางนี้โอเค ค่อยๆไป
คุณยายน่าจะตามมาไม่ได้แล้วนะ
เอากับดักหมีวางไว้ทำไมอะกลัวผมหนีไปไหนหรือเปล่าเนี่ยคุณยายโอ้ยโอ้โห กะเอาให้หมดโอกะไม่ให้หนีกันแล้วใช่ไหม
นี่ไงทางนี้ใช่ไหมตึม
เฮ้ยเอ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 ้ย
เดี๋ยวคุณยายขอโทษครับอย่าทำผมบาต้นไม้บาต้นไม้เอ้ยหนีอะไรวะ
ตุยเย่โอ้ไม่ฉันไม่เอาฉันไม่เอา
เอาคุกกี้ของฉันคืนมานะ ขอโทษครับคุณยายเราต้องหาบ้านต้นไม้เหรอหรือว่าเราต้องให้คุณยายตกเข้ามาในหลุมนี้เพื่อที่จะ
อ๋อไม่ใช่คือเราตกไปเอง แล้วก็
เอาแล้วคุณยายหลับอยู่ข้างบนอย่างนั้นเลยอย่างนี้คือหลับอย่างนั้นเลยแล้วหลุมศพเนี่ยคุณยายขุดไว้ทำไม
กะให้ผมลงมาตายในนี้ใช่ไหมเป็นห้องรับแรหรืออะไรใดๆเอ่ยได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนะ
เอาละเอ๊ะ เอ้ยเอาเฮ้ยแล้วอยู่ดีก็ขึ้นเฉยเลยอะขึ้นไปไหนอะโอ้ยเอาเป็นว่าเราได้คุกกี้มาแล้วแล้วก็ต้องหนี ไปให้เร็วที่สุด
เอ๊ะฉันว่าจะเริ่มสงสัยแล้วว่า
นี่มันบ้านหรือคฤหาสน์กันแน่อะทำไมมันใหญ่จังเลย เอาเป็นว่าเรารีบไปกันก่อนดีกว่าโอ้โหฉันมึนหัวมาก
เมื่อไหร่จะถึงข้างบนนะเฮ้ยถึงแล้ว
เร็ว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 พี่กบขอกินคุกกี้ก่อนละเอาละ
โอ้ยหัวกะโหลกเต็มเลย หรือว่าจะมีเด็กที่แอบขโมยคุกกี้ของยาย
แล้วก็โดนฆ่าตายดิ เฮ้ยเฮ้ยนายควรจะเป็นเด็กหิวคุกกี้จ้ะนะ
เอาคุกกี้มาให้ฉัน ฉันขอคุกกี้
ไม่ ไม่นะ
ฉันตายไปกี่รอบแล้วนะโอ้ฉันนี่ตายบ่อยจริงๆ
เอาผิดด้าน ไปผิดด้านโอ้ยนอจะเครียดจริงๆเลย
เอาคุกกี้มาให้ฉันนะ เอาคุกกี้มาให้ฉัน
เอ้ยยาอุ้ยอุ้ยอย่าทำฉันเลยเบคอนฉันขอโทษที่ฉันทิ้งนายไว้แต่ว่าคุกกี้เนี่ยมันเป็นของฉันเอ้ยนี่ไงเจอแล้วขึ้นไปเร็วทางบ่อน้ำ โอ้ย สงสัยพวกนายจะโดนคุณยายขังไว้สินะรู้สึกว่าที่นี่จะมีคุณยาย เอ้ย เอ้ยเอาคุกกี้ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอ้ยคุณยายเสียงออดแอดออดแอดออดแอดอยู่ไหนเนี่ย ไปนี่ ใช่ไหมกุญแจบ้าน
เป็นกุญแจบ้านอะไรหน้าต่างบ้านโกย
เอ้ยเราต้องไปไหนอ่ะ
เอาคุกกี้ของฉันคืนมานะ
เอ้ยขอโทษครับคุณยายอุ้ยเราไปไหนวะเข้ากระจกบ้านเข้าไม่ใช่เข้าตรงหน้าต่างบ้านเฮ้ยมันไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไปไหนวะอ๋อ นี่ไง ไปแล้วคุณยาย
แล้วหลับตรงนั้นเลยจริง และหลับอย่างโอ้โห ทางโคตรยาก แต่ว่า
เพื่อคุกกี้แล้วฉันจะทำให้ได้นะ
ทางไหนวะ
เฮ้ยโดดขึ้นได้เหรออุ้ยอะ
เออ
โหโดดโคตรยากเลยเอาละเราจะค่อยๆเดินกันไปนะ
ช้าๆและมั่นคง
เอาละ3 2 1เฮ้ย
เออ
เฮ้ยยากจังอะชิเมโจไดชิเมโจได
แต่เจ็บที่ตองหู
เฮ้ยได้แล้ว อึบ โอเค ค่อยๆนะค่อยๆนะไม่อยากตกแล้วโดดไปแล้วไปแล้วว้าวเรียบร้อยเอาละ บ้านต้นไม้ของฉัน
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ปรึนเอ้ยนี่มันรถคุณยายรุ่น Limited Edition ไปแล้วขับหนีแล้วที่บ้านคุณยาย
จริงมะเนี่ยทำไมบ้านมันใหญ่แบบนี้นะเดี๋ยวฉันตัวเล็กวะ เออ
เฮ้ยฉันก็กระโดดแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันไปไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆรถมันแรงรุ่นเนี้ยรถมันแรง
เอาละ ตุ้มเรียบร้อยเอาละค่อยๆไปค่อยๆไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาละเอาละ อึบอึบอึบ เฮ้ยเย้อ้าว
ยังไม่หมดอีกเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ย
เรียบร้อยโอเค ไปกันเถอะเมื่อไหร่ฉันจะถึงบ้านต้นไม้เนี่ยบ้านคุณยายมันใหญ่โอ๊ยโอ๊ย
มาไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
มาไหมโอเค เรียบร้อยไปทางไหนอีกแล้วเนี่ยโอเคมีที่ให้พักแต่ว่ามันจะหล่นมามันหล่นมาอีกแล้วเฮ้ยพูดแล้วรอดเฉยโอ้ยลูกบอลเนี่ยทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ นั่นไงบ้านต้นไม้ในฝันของฉันอะ
คุกกี้โซกา ปืนคุกกี้ อย่าบอกนะว่า กูว่าแล้ว
ต้องสู้กับคุณยายเหรอเนี่ยเอาไปเอาไปอุ้ยอุ้ยแล้วคุณยายมันคุณยายวาร์ปได้คุณยายวาร์ปไปไหนแล้วโอ้ยแล้วมีคุณยายหลายคนเอ้ยหมายความว่าอะไรวะเนี่ย I come to get you อย่านะคุณยาย อย่าไปเตะอย่าไปเตะอย่าไปรอเอาไปเลยว้ายว้ายข้างหลังฉัน อย่าอุ้ยคุณยายมีหลายคนจริงเลย อย่าคุณยายแยกร่างได้ เรียบร้อยวู้ฮู้ได้กินคุกกี้แล้วขึ้นไปเร็ว คุกกี้ของฉัน อร่อยจริงๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า ยาฮู